ก็คือสวัสดีครับผมทอมไฟไหม้นะ อันนี้ก็คือตัวละครที่ฟาร์มไวที่สุดในโลกเลยครับ ฟาร์มอย่างไวอ่ะ โห กระโดดไปเลย โอ้โห อลูการ์ดก็ฟาร์มไวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักสู้นะครับ นี่ แล้ว skill เด็ดตัวของเขาก็คือไล่ตามศัตรูไงครับ แต่ว่าเขาต้องใช้ตามล่าทุกครั้ง เขาไม่ใช้กระตุ้น เหมือนสาบเป็นหิน แต่ว่าผมไม่เอาสาบเป็นหินมา เพราะว่าผมเป็นนักฟาร์ม ผมก็ต้องเอาตามล่ามาดิ นักเวทผมเอาขอเป็นสายยิงนะครับ ผมไม่เอาไปสายฟาร์ม ถ้ายิงจะเอาไปสายฟาร์มอะ นักยิงเอาเป็นนักยิงเหมือนเดิมดีกว่า แต่สู้ ฟาร์มถูกแล้ว ก็คืออลูการ์ดอะ skill ของเขา ถึงกับ skill ป่วนเลยทีเดียว แล้ว skill หนึ่งของเขาก็คือทำการกระโดดไปหาศัตรูนะครับ แล้ว แล้ว skill นี้เป็น skill ที่ปวดมากเลยครับสำหรับ skill นี้ และ skill สองของเขานะครับ ก็คือปั่น ปั่นดาบของเขานะครับ เอาไว้ให้โดนศัตรูนะครับ หรือว่าสับ ศัตรูนั่นเองครับ สำหรับ skill สามหรือ ulti นะครับ ก็คือ ปล่อยคลื่นออกมาจากดาบนะครับ นี่ ผมสอนวิธีการเล่นตัวนี้อยู่เหมือนเดิม ถ้าผมเป็นนักฟาร์มผมต้องไปฟาร์มสิครับ ไม่ต้องไปฆ่าศัตรู ก็คือนักสู้หรือนักฆ่ามันฟาร์มไวอยู่แล้ว บางตัวก็ฟาร์มไว บางตัวก็ฟาร์มไม่ไหว เดี๋ยวก่อน พวกมันกำลังมาพังป้อมเรางั้นเหรอ ไม่นะ พระเจ้าช่วยทอดกล้วย มันจะพังป้อมเราแล้ว What that มันกลายเป็นตัวอะไรแล้ววิ่งเร็วอะ เป็นตัวโมลีน่าเหรอ แล้วก็วิ่งอะนาน่ากลายเป็นโมลีน่าได้ไง เลือดน้อยเหรอ เลือดน้อยแล้วกลายเป็นโมลีน่าเฉย ไปฟาร์มหาหลอด เอาฟาร์มไม่ถึง ต้องไปฟาร์มเอง เอาฟาร์มเลือดของฟาร์มยังไม่หมด ผมจะฟาร์ม เราต้องหนีตัวนั่น เราอย่าโดนตัวนั่นเด็ดขาด ตัวนั่น มันบอกว่าให้เรากินมันสดๆ ให้เรากินมันสดๆนะเหรอ มันไม่ใช่เป็ดนะ มันคือแมวนะ ใครจะไปกินแมวลง สอนวิธีการเล่นอลูการ์ดอย่างนี้แหละ skill เขาเนี่ย skill ของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมสอนวิธีการเล่นไว้เฉยๆ ผมก็ไปฟาร์ม ผมไปฆ่านาน่านะ เผื่อมันพังป้อม หมดแล้ว เอาก็ส่งข้อความมาเนี่ย เอาเอา ไปฆ่ามันต่อ ถ้าหากการใช้ตามล่าเนี่ย ก็ก็ใช้ได้นะครับ ตามล่า เอาเหรอ การแบบนี้ไม่มีการเก๋าเด็ดขาด อลูการ์ดของเราไม่มีการตาย เพราะว่าเรามีโหมดพระเจ้าเราไม่มีการตาย ให้พวกมันจัดการนั่นก่อนเราไป เราไปเป็นสายฟาร์มแทนพวกมันก็แล้วกัน ให้มันฆ่า พวกนั้นก่อนเราถึงจะฆ่าพวกมันได้เยอะ แหมอลูการ์ด อลูการ์ดรังแกนาน่าอีกแล้ว เรามาเป็นสายฟาร์มกันเถอะ อยู่ในการไล่ตาม ใช้ติสิครับรออะไร เราต้องฟาร์มบ่อยๆ เราจะส่งตามล่าไปให้ศัตรูเหรอ อ่ะ เอาตามล่าไปซะ เออ นั่นแหละ ศัตรูไม่กลับบ้านใช่ไหม What that? เดสมอลเล่แหละ What that? แค่นี้เหรอ เอา เฮ้ย พระเจ้าช่วยทอดกล้วย มัน มันเสกให้เราเป็นตัวอะไรเนี่ย เอา เมียว โอ้โห สับหัวมันได้ ได้เต็มเลย โอ้โห เราไปสับหัวมันเลยเนี่ย เอาล่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มาดูของไทยด้วยกันนะครับ